สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว ป๊อปอิทไฟฟ้ากันนะครับ ว้าวสีมันน่าเล่นมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมามาเล่นกันนะครับ อ่ะ ของผมเป็นเป็นหมี นี่หมีตัวสีฟ้าของเก๊เป็นกระต่ายสีชมพูนะ มา นี่ครับ ถ้าเรากดกดปุ่ม start ครับที่ปบกดปุ่มตรงกลางนี่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ็ดโอเคเดี๋ยวกดนี่ครับ แล้วก็จะมีไฟ อ่ะ แล้วก็ต้องกดนะครับ โอ้ย ผมถือกล้องไง นี่ เกดเล่นให้เกดเล่น อ่า ดูนะ เอา นี่เขาเล่น โอเค เอาโอเค พี่ขอเล่นบ้าง เกดปิดกัน
โอเค ปิดปิดปิด
อ่ะ เกดถือกล้องให้พี่นะ แล้วก็ถ่าย โฟกัสป๊อปเอา เดี๋ยวไม่ใช่ อ่ะ เนี่ยคนนะ
Welcome to the quick game.
อ่ะ มองไปที่ ป๊อปอิทไฟฟ้า ป๊อปอิทไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ เอา เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่ หนึ่งสองสาม โอเค
Welcome to the quick game.
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมทำไมมันไปไม่ได้ เดี๋ยวมันเกิดเกิดอะไรพลาดหรือเปล่าเนี่ย
Level two. Welcome to the quick game.
เป็นเกตให้บอกให้บอก โฟกัส ป๊อปอิทไฟฟ้า โอเคได้แล้ว มาแล้ว อ่าเลเวลสองแล้วนะคนดู
Level two.
เลเวลสามแล้วนะ
Level three.
ผมจะเล่นให้ถึงเลเวลห้า นี่ต้องไว โอเคเลเวลสี่แล้ว
โอ้
ไวไว
ไวมาก ดูสิไวมากเลยทุกคน
เร็วมากเร็วมาก โอเค
โอเค
โอเค นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ แล้วก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย โว้บ๊ายบาย วู้